สวัส สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หกแปด นะครับ ลูกสาวเยยลานะครับ ก็ เดี๋ยวเตรียมผสมม้าดำนะครับ รอบต่อไปนะครับ ส่วนชุดนี้ ชุดนี้เป็นลูกม้าดำ นะครับ เตรียมแบ่งวันนี้นะครับ เตรียมแบ่งวันนี้ มีทั้งหมด สิบ ตัว สามคอกนะครับ ชุดแรกนี้นะครับ เป็นม้าดำบวกแม่น้ำโชคนะครับ ม้าดำบวกแม่น้ำโชค ชุดนี้มีคิวจองครับ โครงสร้างใหญ่มากเลยนะครับ โครงสร้างใหญ่มาก เป็นตัวผู้ สี่ตัวนะครับ ก็จะจับ สลับนะครับ ตัวผู้กับตัวเอ่อตัวตัวโตกับตัวเล็กนะครับ เป็นทำเป็นสองคู่นะครับ แบ่งให้ พี่ๆน้องๆที่จองไว้นะครับ สอง สองคิวแรกนะครับ ถ้า ใครไม่พร้อมก็ ผ่านนะครับ ใครไม่พร้อมก็ผ่าน แล้วก็ คิวต่อไปก็ รอรับนะครับ ส่วนชุดนี้เป็น ม้าดำบวกแม่ม้าริมโขงนะครับ ม้าเหล็กเพชรริมโขงนะครับ ก็มีอยู่ สี่ตัวเหมือนกันนะครับ เป็นตัวผู้สองตัวเมียสองนะครับ ตัวนี้ก็จะ มีรอยโตอยู่ตัวหนึ่งนะครับ มีรอยโตตัวผู้นะครับอยู่ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวเมีย มีแล้วตัวเมียเท่ากันนะครับ เดี๋ยวก็ชุดนี้ก็มีคิวจองนะครับ ชุดนี้มีคิวจอง ก็คงจะเอาสลับให้นะครับ อย่างประมาณนี้นะครับ คู่นี้นะครับ คู่นี้ แล้วก็ตัวเมียตัวโตหน่อยก็จะเอาเข้ากับตัวผู้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผม ติดกิ๊บปีกถ่ายรูปนะครับ ติดกิ๊บปีกถ่ายรูป น่าจะช่วงสายๆนะครับ ก็ ให้โอกาสนะครับ ให้โอกาสผู้ที่จับจองไปจนถึง ช่วง เย็นนะครับ ช่วงเย็น ประมาณเอ่อ สองทุ่มนะครับ ให้โอกาสผู้ที่จับจองไปจนถึงสองทุ่มนะครับ ถ้าผ่านพ้นสองทุ่มของวันนี้ไปละก็จะ ไหลไปตามคิวนะครับ ไหลไปตามคิวที่มีการจับจองนะครับ ส่วนชุดนี้เป็น เอ่อ ชุดลูกม้าดำ นะครับ ลูกม้าดำบวกแม่ม้านครนะครับ ม้าเหล็กลูกสาวมหานคร มีสี่ตัวนะครับ แต่พอดีเอ่ออีกสองตัวคอดังนะครับ คอดัง ตอนนี้ผม เอ่อรักษาละฉีดยาละนะครับ ก็เหลือแค่สองตัวตัวนี้นะครับ ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งก็มีเอ่อพี่ๆจากจังหวัดชลบุรีทักมานะครับ ทักมาขอปิดนะครับ ทักมาขอปิดเดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายรูป เอ่อติดกิ๊บปีกถ่ายรูปให้ดูนะครับถ้าชอบก็ ถ้าชอบก็เอ่อ เดี๋ยวเอ่อจัดไว้ให้นะครับชุดนี้ไม่มีคิวจองนะครับ ส่วนอีกสองตัว ส่วนอีกสองตัวนั้น เดี๋ยวรักษาหายแล้วนะครับค่อยจัดแบ่งนะครับตัวผู้ตัวใหญ่แต่ตัวเมียตัวเล็กนะครับอีกอีกคู่หนึ่งนะครับ ส่วนชุดนี้ก็ตัวเมียสวยมากเลยครับตัวเมียโครงสร้างใหญ่ นะครับส่วนตัวผู้ก็ จะเล็กนิดนึงนะครับ สำหรับ ไก่ลูกไก่ลูกมาดำนะครับวันนี้ที่จะ มีแบ่งก็สิบตัวนะครับสิบตัวประมาณนี้นะครับผม เจ้าเทาทันใจนะครับเจ้าเทาทันใจตอนนี้ก็ผสมไก่ สายเตะไว้อยู่ นะครับก็เป็นลูก เป็นลูกสาว มาดำอยู่สามตัว สองตัวนะครับผสมลูกสาวมาดำไว้สองตัวแล้วก็ผสม ลูกสาว แดง เอ สิบหก ไว้ตัวนึงนะครับ ก่อนหน้านี้เขา เขาผสมกับโจฮานได้ลูกมาเจ็ดตัวแล้วก็ ผสมกับลูกสาวเยยลาได้มาสี่ตัวนะครับผมเอาใส่ตู้ฟักนะครับไข่ที่เหลือสี่ฟองก็เกิดหมดนะครับได้สี่ตัว แล้วก็ผสมกับปืนไอ้แม่ม้านคร แม่ม้านครก็ได้ลูกมาเจ็ดตัวเอ้ยเก้าเก้าตัวนะครับก็ได้ลูกมาเก้าตัว นะครับ ตัวนี้ก็ผ่าน ไฟห้านะครับไฟสุดท้ายก็ชนเงินแสนนะครับ ข้างละ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แม่นำโชคนะครับผมเอาลูกเขาไป เลี้ยงไฟละนะครับเอาลูกเขาไปเลี้ยงไฟก็เตรียมทำเนื้อทำตัว เอ่อ เดี๋ยววันนี้นะจะจับอาบน้ำเสร็จแล้วก็ถ้าแดดถ้าแดดจะจับอาบน้ำแล้วก็ทำเสานะครับ ทำเสาลูกเขาตัวโตนะครับแม่นำโชคนี่ รอยโตมากเลยนะครับ กระดูกโครงสร้างใหญ่นะครับเพราะว่าแม่นำโชคน้ำหนักสองกิโลกว่านะครับ ก็ชุดรุ่นพี่ก็เห็นกันละนะครับว่า เป็นไก่ที่มีแข้งหน้านะครับโยนเตะเสร็จแล้วก็เข้าไปจับ ตีแม่นๆนะครับเตะแม่นๆนะครับ แข้งหน้าแม่นๆนะครับโยนหนักๆใส่นะครับ ลูกสาวเยยลาก็ รอบต่อไปก็ผสมมาดำนะครับ ตัวนี้เป็นหลานไก่ทองนะครับไก่ทองเรือ เอ่อไก่ทองเรือคฤหาสน์เรือรบนะครับสายพ่อนะครับ ส่วนสายแม่นี้เป็น เอ่อ ถุงเงินฟ้าถุงเงินฟ้าสถานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกมะดำอีกตัวนึงนะครับมะดำสายแม่ของเขาเป็นสายขาวห้าพลังนะครับ ชุดนี้ผมเก็บไว้ตัวหนึ่งนะครับเป็นหลานพายุนะครับชุดนี้เป็นหลานพายุ พายุ ผสมกับสายแดงเวหานะครับแดงเวหา เยียพยัคฆ์เสือดำหงแดงซูเปอร์เอนะครับเก็บไว้คู่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ตอนนั้นป่วยคอดังนะครับผอม ตอนนี้รักษาหายแล้วนะครับ รอยโตนะครับพ่อเขา สองจุดเก้า นะครับลูกพายุหมุนบ้านใหม่ไทเปตัวนั้นนะครับ รอย สองจุดเก้า ตัวนี้ก็ดูแล้วน่าจะรอยโตนะครับ ตอนนี้ทางเหนือก็มีไก่ลอยโตลงสนามกันนะครับสองห้า สองหก สองเจ็ดนะครับเริ่มมีแล้วนะครับ ชุดนี้ เมื่อวานนะครับคู่นี้เมื่อวานนวม นะครับ นวมไปหนึ่งอันนะครับ ตัวนี้เป็นลูกของตัวนี้นะครับเป็นลูกของแม่น้ำโชคนะครับแม่น้ำโชคแม่เมื่อกี้เนี่ยนะครับ ตัวนี้เป็นหลานแม่น้ำโชคแล้วนะครับส่วนแม่เขาเป็นไก่สายเหนือนะครับ เป็นไก่เตะทางเหนือนะครับ เมื่อวานก็ เอานวมกันนะครับ เมื่อวานเอานวมกันก็ได้หนึ่งอันนะครับตัวนี้เป็นลูกมาดำนะครับมาดำแดงเวหานะครับแดงผาดคู่เกิดเสกสรรแข้งหน้าเยอะมากนะครับ ก็เตะ ทั้งอันเลยนะครับเตะทั้งอันเลย นะครับ ก็ เหลือแต่ความแข็งแรงนะครับเดี๋ยวรอบต่อไปก็นวมสองอันนะครับดูการดูพัฒนาการนะครับ แข้งหน้าเยอะนะครับ เป็นไก่คุมคุมบนด้วยนะครับ ไล่กอดคอบน หยิบตีนะครับ เปิดคางมาก็ได้เล่นลูกคางด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ แข้งหน้าเยอะเหมือนกันนะครับแข้งหน้าเยอะตีเลาะหูขึ้น เออเลาะคางขึ้นหูนะครับ ลูกมะดำนะครับ ลูกมะดำมีแบ่งอยู่นะครับตัวเมีย อายุ สามสี่ เดือนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นมะดำ เสี่ยวฟงบิ๊กกัปนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับผมจะแบ่งให้นะครับตัวเมียตัวนี้นะครับ ใครอยากได้ตัวเมียคู่นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นม้าดำ เสี่ยวฟงปืนลมนะครับ นี่ครับเป็นตัวเมียนะครับ คู่ตัวเมีย ครับ สำหรับท่านที่อยากได้คู่ตัวเมียนะครับก็ เดี๋ยวจัดเอ่อพร้อม พร้อมส่งนะครับเอ่อสิบห้าใบแดงพร้อมส่งนะครับ สิบห้าใบแดงพร้อมส่ง ท่านใดอยากได้ก็ทักมาได้นะครับ เนี่ยตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ เป็นเขาทั้งคู่ครับเขา อ๋อเขาตัวนี้ตัวเขานะครับ ตัวนั้นไม่เขานะครับ เป็นมะดำเสียวฟงนะครับเป็นสายมะดำเสียวฟงก็มีเสียวฟงบิ๊กกัปกับเสียวฟงปืนลมนะครับ นี่แม่แดงสี่สอง เทาฟ้าปืนลมนะครับเทาฟ้าปืนลม เปิดให้เขาออกมานะครับ เอา เปิดให้ออกก็ไม่ออกนะครับ เลี้ยงลูกห้าตัวนะครับจากแปดตัวเหลือห้าตัว นี่ลูกสาวโจฮาน ลูกสาวโจฮานผสมกับ เจ้าเทาทันใจนะครับได้ลูกมาเจ็ดตัวนะครับ เจ้ามาดำนะครับ อันนี้ลูก เจ้าสาลมหลวงปืนลมมหานครกับแม่มาเหล็กปืนกล ส่วนตัวนี้เป็น ลูกสาวเออเป็นหลานโจฮานนะครับเป็นปืนลมมหานครบวกโจฮาน บวกลูกสาวโจฮานนะครับ แดง เอ็ม สิบหก มหานครเสือดำสังเวียนแตก เลี้ยงลูกนะครับเหลือสามตัว ชุดนี้เมื่อคืน เอฟ ซี จากชลบุรีทักมานะครับ เอ่อเขาได้ลูกไปนะครับก็ บอกแข้งหน้าจัดมากนะวันเดียวสามตัวนะครับผมบอกว่าจะไปเพิ่งทำอะไรมันเยอะนะครับไก่อายุแค่เจ็ดแปดเดือนนะครับ วันเดียวสามตัวเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละตัวเขาบอกไม่ถึงห้านาทีนะครับ เจ้าของไก่จับออกหมดเลยนะครับ โทรมา ตอนนี้ลูกมาดำตัวผู้นะ ขอจองหมดเลยนะผมก็แบ่งให้ไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าผมแบ่งตัวผู้ตัวเมียก็จะค้างนะครับ ถ้าแบ่งก็ต้องแบ่งเป็นคู่ไปนะครับเว้นแต่มีตัวผู้เยอะนะครับถึงจะแบ่งให้นะครับ บอกรับไม่อั้นนะครับลูกมาดำตัวผู้ มีเท่าไหร่เอาหมด แม่นันจวนนะครับแม่นันจวนก็ ชุดนี้ก็ แบ่งยกคอกอยู่นะครับแบ่งยกคอก มีตัวผู้อยู่ ตัวผู้อยู่สองตัว นะครับเห็นงอนแล้วมีตัวผู้สองตัวเมียสองนะครับ ตัวนี้พร้อมส่งนะ ราคา สองพัน ห้าพร้อมส่งนะครับ วันนั้นผมบอกสองพันวันนี้สองพันห้านะครับเขาเขาโตขึ้นแล้วนะครับ สองพันห้าพร้อมส่ง แม่หนึ่งลูกสี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูก แดง เอ สิบหก นะครับตัวนี้เป็นชุดยกคอกนะผสมกับเจ้าเทาทันใจนะครับ ยังไม่ไข่นะครับ ยังไม่ไข่ ตัวนี้ก็ยังไม่ไข่นะครับลูกเอ่อ ลูกของ มาดำนะครับมาดำขาวห้าพลัง ผสมกับเจ้าเท่าทันใจนะครับผสมสองสามรอบแล้วยังไม่ไข่นะครับ ตัวนี้มาดำ ผสมกับสาย เอ่อ สอมีสุวรรณประวุฒินะครับตัวนี้ก็ ยังไม่ไข่เอ้ยยังไม่ได้ผสมนะครับชุดนี้แม่นี้ใหญ่มากเลยยังไม่ได้ผสมนะครับ แม่นี้เป็นลูกมาดำนะครับลูกมาดำเอ่อ อะไรนี่ ถ่ายไม่ได้นะครับ ลูกมาดำ เทา นิวเยียนะครับก็คือนิวเยียหนุ่มลงมีบวกกับเทามีดบิน นะครับ ผสมกับเจ้าเทาทันใจนะครับ ผสมกับเจ้าเทาทันใจ ไข่ฟองที่สองละนะครับฟองแรกผมคัดออกไปนะครับ ก็นี่เป็นไข่ฟองที่สองนะครับ ผสม ผสมเอ่อ วันเว้นสองวันนะครับ ตอนนี้มะดำก็ควงอยู่ สองตัวนะครับควงอยู่สองตัว เช้านี้คงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามนะครับ ใน YouTube นะครับ เป็นช่องใหม่นะครับเป็นช่องใหม่ แล้วก็ ช่องเดิมถูก ปิดกั้นไปแล้วนะครับ โดน ละเมิดนะครับข้อหาละเมิดชุมชนนะครับก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะครับเดี๋ยวรอหมดหมด การถูกถูกปิดกั้นนะครับค่อยลงนะครับช่องช่องเดิมนะครับตอนนี้ก็จะไปเป็นช่องใหม่นะครับเป็นช่อง ซ.ลมหลวงนะครับในวงเล็บก็จิตกว้าง Channel เหมือนเดิมนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม